สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
สวัสดี โอ้ย เอฟซีเป็นจั่งใดเนาะ
<laughs> โอ้ย แม่หลุ่ยพี่น้องฝันดีคัก ฝันว่าพระมาอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าพระนะครับ บ้านเลขที่ก็ 160 มันออก 50 เสียดายนะครับ แล้วก็มาย้ำเกี่ยวคนตาย
บ่ตัด พ.ศ. เนาะ 2509 เนาะ
แม่น <laughs> 509 เด้อ
มันก็อยู่นำกันยังว่าอยู่เนาะ
เออ นะครับ
อายุเพิ่น 59 มันก็ออก 50 บัด
ก็ใกล้เคียงละแม่หลุ่ยนะครับ ก็ถือว่าเริ่มมาแล้วเนาะ ธรรมดาเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิมีโชคกัน แต่เฮาก็บ่อยากตัดหลายตัว บ่แม่นหยังดอกนะครับ บางครั้งบางทีมันเลขมันหลาย เฮาก็ขึ้นนำเอฟซี บางคนเพิ่นก็เข้าใจเฮาว่า ลงไปเบิดโลด มีหยังก็ลงโลด อายุก็ลงโลด อันนี้ก็ลงโลด
แต่ว่าเฮาก็ได้ว่าอยู่เด้
บางคนนี่ พอลงไปแล้วด่าเฮาเด้อ
เฮาก็ได้ว่าอยู่ ฝันเห็นคนตายแต่เก่ามันมาอยู่เด้เนาะ
เออ
เพิ่นได้ว่ามาเลขบ้านเพิ่น มันเพิ่นมาอายุเพิ่น
อายุเพิ่น
77 นี่
77 เด้ บอกกันอยู่ บอกเอฟซีอยู่
เออ มันหลายตัวแล้ว บ่ลงดอกเพิ่นว่า
เออ หลายตัวแล้วบ่ลงดอก เอฟซีอยากซื้อ ซื้อโลดเด้อ
เออ มันเพิ่นได้ 76 ในโลงได้ 77 เนาะ เฮาบอกกัน
ครับ
บ่ต้องเอาลง เอาลงดอก มันหลายแล้ว ว่าซั่นเว้ากัน
แต่มันหน้ากระดาษเต็มแล้วนี่แหล้วครับ
หน้ากระดาษมันเต็มแล้วว่าซั่น
เออ มันน่ะคือว่าเลยเนาะ แต่มีหลายเคสอยู่ที่หมอรวยเห็นมาแบบนี้นะ เอฟซีบางคนบอกว่า ให้กำลังการลงอายุเพิ่นนำแน่ ลงอันนี้นำแน่ ว่าถึงเลขเขาแน่ ว่าไปมาเต็มหน้ากระดาษ พอเห็นสัตว์เขาเจ้าบ่เบิ่ง ไปมาบ่เบิ่งบ่ซื้อได้เลย แม่หลุ่ย มันเป็นเกี่ยวอยู่ สังเกตมาหลายเดือนแล้ว คือเอฟซีนี่มักซื้อเลขนำคนนี่มักซื้อ เห็นตัวเดียวสองตัวเด้ ไอ้เห็น 10 กว่าตัวไปแล้วนะมึงเอ้ย เห็นผ่านๆ แล้วเจ้าก็บ่เบิ่งนำอีก เพราะว่าเขาเจ้าบ่มักเลขหลายตัว
แม่น
นั่นแหละปัญหามัน หมอรวยก็เลยบ่ได้เอาลงทุกตัวเลขอะนะ งวดนี้เป็นได้แล้วแม่หลุ่ย ฝันได้ดีไปงวดนี้
ก็มีแต่ฝันว่าได้ไปซื้อปลา
เอาเว้าเอาเลย เป็นไง ฝัน
ฝันว่าไปซื้อปลา ไปซื้อไสเขาก็ให้แหม
เขาให้เจ้า เป็นปลาอีหยัง
เป็นปลา พวกเป็นปลาที่เขาเฮ็ดสุกแล้วแหม มันสิหมกขาย ซุมเป็นหมก
ปลาตายแล้ว
ปลาตายแล้ว
ปลาห่อหมกห่อบ่ ห่อหมก
เขาห่อเป็นห่อแล้ว เฮาว่าเฮาสิไปหาซื้อปลาสดมาเฮ็ดกิน แต่เขาว่าบ่ต้องไปเอามาเฮ็ดมาคั่ว เอาปลาซุมเฮ็ดแล้วไปกิน เขาว่าจั่งซี้
กินเลยทั้งสบาย
พี่ก็เลยว่าปลานี่มันเป็นเจ็ดหรือเป็นแปดเป็นนี่ปลา
ปลาเฮาก็นำ
ปลามันตายแล้วเด้
เฮาก็นำสองอันนั่นแหละเนาะ เฮาก็ไปเอาเดียวต่อ มันกิน มันตีง่ายไหม บ่เรื่องข่อยหน่อย ตีง่ายแล้วข่อย
พี่ก็เลยว่าจังซี่ล่ะ เอ้า
เออ
คันว่าจังซั่น คันปลา คันอยู่นี่ให้หมดก็สิเอาจังซี่ ก็เลยสิว่า เออ เอา 70 ซะไป ว่าจังซี่ ปลามันก็เป็นเจ็ดเนาะ
เจ๊มักไปนั่นเลย
แต่ว่ามันบ่ มันเฮ็ดสุกแล้ว แต่มันสิเป็นปลาหยัง เฮาบ่จัก มันอยู่ในห่อเนาะ
ห่อเป็นห้าเด้ ห่อห้าห่อหกเด้ ห่อหีบ
ติ
ให้สามตัวแต่ว่าเอาเรื่องสามตัว แต่ว่าตัวหลักเอา 70 เจ้า 70 เนาะ
คิดว่าสิเอา 70 60 เท่านั้นเลย แค่นั้นล่ะ
โอ้
เพราะว่ามันต้องลดลงมา หาเทียบปลา ปลาซุมมันตายมันต้องมีอยู่แล้วศูนย์ คิดว่าแต่
จะมาหกบ่ ว่าสัก 670 เนาะซั่น สามตัวเนาะ ฮอเนาะ ฮอหาเลย ฮอหา ฮอหกก็ได้
เพราะว่าเอาลงแค่ 70 กับ 60 ก่อน สิไปเสี่ยงเบิ่ง เพราะว่าเลขงวดนี้มัก 6 กับ 7 นี่ล่ะ
นั่นล่ะ บ่ให้เฮาได้สามตัวแล้วเฮาก็มาตัดเล่นนะ มันจะง่ายนะ ตัดเล่นเอาตัวหลักๆ
เพราะว่าปลาไปไสก็ได้แต่ปลาตาย เขาเฮ็ดครัวแล้ว มีแต่อัน
แม่หลุยกับหมอรวยนี่ เลขฝันนี่ทางใดจะ
ตรงกันบ่
ตรงกันอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไปว่าเจ้าลงมานี่ล่ะก็มาตรงเจ้าอีกแล้ว เอ้ย เป็นไงนี่นะ แปลกเลยว่ะ กับหมอรวยนี่ใจตรงกันดีๆ ได้แม่หลุยนี่ แปลกอยู่นะครับ แต่ว่าก็มาเข้าเด้ ไปตรงกันนำใดเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ
แต่ว่าเอาอีกจักตัวนี่มันสิไปบ่ มักเลขรถโตไหม 17 ไหม คือมักบ่ลืมจักเที่ย
เป็นมักติ
คัน 17 มันมา 17 นั่นน่ะ 70 71 ไปจังซั่นไหม คิดมักเลขรถโตบ่ลืมจักเที่ยเด้
เออ
เอา 71 โลด
71 ลองเนาะ
เออ เพราะว่ามันมักอำลำลำเลข 7 กับ 1 นี่มัน นี่แหละ
มันก็ได้อยู่ ฮอก็เป็นหนึ่งก็ได้คือกัน ฮอหีบ
แม่นอยู่เด้เนาะ
เออ
เฮาก็คิดจังซั่นล่ะ
ให้แม่นเฮานั่นวะเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิประมาณนี้เด้อนะครับ เอ้า มาดูว่านะครับ
แต่ฝันว่าได้แต่ปลา ปลาเพิ่นบ่ได้มาคั่ว มีแต่เขาเจ้าห่อเป็นหมกให้ ไปไสก็ได้แต่ปลามา มาเพิ่นเอามาเฮียนเจ้าของนี่ล่ะ ก็เลยว่า 60 นี่ก็มักบ่ลืม
ก็เลยยั้งไว้ 6 กับ 0 ไว้
เออ เพราะว่ามันไปไสมันก็มาแต่เฮียน
ครับ
เห็นบ่งวดนั้น
ได้หยังมาเขาเฮียน
เห็นบ่งวดนั้นก็ฝันว่าแต่พระมาเฮียนนั่นบ่
นะครับ หมอรวยก็เลยตัดให้เป็นสามตัวเลย 670 แล้วก็ตัดให้ 70 60 ตัวรองเพิ่นว่าขึ้นมักรถหมอรวยว่าอำลำอำลำ 71 นะครับเนาะ ก็เลยลงให้ เดี๋ยวเพิ่นจะไปเสี่ยงให้ลดตัวเลขลงเนาะ หรือจังใดนะครับ
ก็สิไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอก
มันจะไปเสี่ยงเบิ่งหรือเพิ่ม
เพราะว่างวดว่ามันฝันว่าเห็นคนตายมันก็ได้เลขแล้ว ก็ตีเอาบ่เป็นเนาะ
ตีเอาบ่เป็นเนาะ
ไปยังทวนก็ดึงไปเฮียนก็
เออ เขาก็ไปซี้เบิ่งป้ายหน้าบ้านนี่แหละ ว่ามันจะมั่นใจ
ก็เลยมักเลขบ้านล่ะ
ไอ้เพิ่น ไอ้คนตายซื่อๆ เขาก็จะอัดอายุเพิ่นอยู่
นี่สิว่า เอาก็อยู่แล้วมาออกเลขบ้านก็อยากหัวอยู่เด้
<laughs>
61
นะครับ ก็ตามนี้เนาะ สำหรับแนวทางของแม่หลุยในงวดนี้ก็ โอ้ ถือว่า มักนี่สิเลย เลขน้อยๆ โตสิเลย เอฟซีเพิ่นมัก
เดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งใหม่ดอก
น้อยๆ โตมันน่าสนใจไหม คือจังผมลงของแม่เขียวหน่อยไปเนาะ อันที่เขาเจ้าฝันว่า อัน เห็นปู่ม้านะ หลวงปู่ม้า ก็อายุเพิ่น 81 ปี ดอกลาวดอกมื้อนั้น แต่ว่าเขาก็ลงเทิงอายุเทิง พ.ศ. ลาว ก็ย้านเอฟซีถามหาอายุแม่เขียวอีก ก็ไปลงอายุแม่เขียวอีก เต็มหน้ากระดาษ
ของเฮามันไปลาว 60 เนาะ
เออ
แต่ว่ามันก็ออกได้คือเก่าล่ะ
เอฟซีก็เลยจ่มเนาะว่า โอ้ย เต็มหน้ากระดาษเขาว่า
คันธรรมดาเฮามันมักอันว่าพระซื่อๆ คันเฮาไปซื้อเลขบ้านกับอายุพ่อใหญ่ทวนมันก็ได้แล้ว เพราะว่าเพิ่นพาไปแต่เฮียนเพิ่นแม่นบ่
เออ คือเขาก็มา 60 เนาะ บ่อยากตัดถิ่มมันน่ะ
เออ
นั่นล่ะปัญหามัน
เพิ่นก็เลยว่าแม่ปอนว่าผู้เขาเจ้าสนใจนำเฮาถืกเลข
หรือเฮาอย่างซี่บ่เคย บัดหลังข้อยคิดออกแล้ว บัดหลังเฮ็ดจังซี่ดีกว่า เฮาได้เลขตัวใดตัวหนึ่ง เฮาก็ได้แล้ว เฮาก็แล้วไป ฝันใหม่เฮาก็เอาใหม่ไปเลย บ่ต้องเอาตัวเก่ามารวม มันจั่งบ่หลายตัว สิดีได้แบบเนี้ย
แม่น
ให้เอฟซีแคปหน้าจอไว้เนาะ
เออ
คืออันสว่างฝันนี่ก็แคปหน้าจอไว้
เออ เฮาก็ฝัน
ฝันใหม่ก็ลงตัวใหม่ไปเลย ตัวเก่าบ่ต้องมายุ่ง มันจั่งบ่หลายตัว
เออ เออ
ถ้าเกิดข้าเฮามักฝันใหม่เนี่ย เฮาก็เลี้ยวฝันใหม่ไปเลยนะ มันก็คงสิเฮ็ดจั่งซั้นดีกว่า ผมว่า
แม่น
บางทีเฮาฝันเก่าเฮาก็ย้านเอฟซีลืม แต่เฮามาใส่กันมันเลยเป็นหลาย พอเป็นหลายแล้วเขาก็บ่อยากซื้อของเฮา บาดนี้เป็นว่าเอา คือผมว่าล่ะ เอฟซีมักฝันคลิปนี้ฝันนี่ก็แคปหน้าจอไว้
เออ
ให้มักฝันใหม่ก็คือเอาฝันใหม่ไปเลย เพราะว่าแต่ละฝันบ่คือกันเนาะ บางฝันก็อาจสิเป็นฝันนี้ หรืออาจสิเป็นฝันต่อไปก็ได้ ก็สิเว้าล่วงวันละบัดนี้เนาะ เอาซั่นดีกว่า มันจั่งบ่เสียโอกาสเอฟซีว่า
แม่น
เพราะว่าบางคนมันก็มักบ่คือกัน
ปีกายถืกนำเลขรถคันนี้เด้
เด้
จอดอยู่ซื่อมันล้มเนาะ ก็เลยว่า โอ้ย เลขรถมาล้มก็ซื้อ 72 กันนะ เพิ่น
เด้
ออก 72
มีคนท้วงอยู่ เลขรถแม่หลุยนี่ 3773 ซื้อจังได๋ก็ถืกสามตัวพี่น้องเอ้ยนะครับ
ช่วยแบงได้ก็ถืก
เออ มันจะบ่ฝันว่าเหาะขึ้นฟ้าเด้อเนาะ ไอ้ฝันว่าเหาะขึ้นฟ้าไปนี่มึงเอ้ย ด้วยยกซ่องแน่นี่แม่หลุย
เลขรถอยู่นี่ออกหมดสุคัน
แม่นๆ
ยังแต่ 35 บ่ทันออก
ที่ เมื่อพี่สาย 35 เด้
ท้ายมัน 35 ทันออกจักเที่ย
พอสาย 35 แล้ว
เลขรถคันนี้เหลืออันเดียวบ่ทันออก อันอื่นออกมาหมดแล้ว
ก็ถือว่า โอ้ สุดยอดเนาะ ก็ฝันแม่หลุยงวดนี้ก็
แต่ว่าไปบอกหมู่อยู่บ้านสังมิงเขาเจ้าก็ถืกเด้
เอ้ย ให้มักนี่มักตัวใด 70 กับ 60 เท่านี้เนาะ
พอกันนั่นล่ะ
แต่ว่าตัวอื่นก็ตัวรอง
แต่ว่าเนาะ ตัวอื่นรอง 71 ก็มายังเป็นตัวรอง
เนาะ ครับผม
เพราะว่าปลามันได้แต่ปลา แม่นแต่ว่าก็ของบ่ได้คั่วบ่ได้หยัง ปลาหมกเป็นห่อเป็นหยัง ไปไสเขาเจ้าก็ให้หมด เขาเจ้าก็บ่แพงแหม
ถือว่าได้เนาะ
เพราะว่าไปไสเขาเจ้าก็เอาให้ แต่ว่าบ่ได้ให้โตเป็นเด้ เฮ็ดสุกแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
ก็เลยคิดว่าสิได้ แต่ว่ามันสิตีจั่งใดก็มีแต่ว่า ปลานี่มันเป็น 7 มันเป็น 8 ปลามันก็ตายอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ เขาก็งวดนี้ให้โชคให้หมานนำแม่หลุยเด้อนะครับ
ว่ามันสิเข้าบ่เข้า
นะครับ ก็ให้โชคให้หมานเอานะครับ สรุปความฝันนะครับว่า
บ่เข้าก็อย่าว่าเด้อ เอฟซีก็ได้มัน
<laughs> สรุปความฝันวันนี้นะครับเนาะ
บ่จักคือกันละว่ามันสิออกตัวใด
คือแม่หลุ่ยฝันว่าไปหาซื้อในปลาเปลี่ยนเนาะ ไปซื้อร้านใดก็ได้แต่ปลาห่อหมกมาให้เต็มเลยเนาะ ปลาหมกคุณบ่
หมกปลาได้มา
หมกปลาห่อหมกเนาะ
หลายอยู่
ได้มาเฮียนเนาะ
พอสมควรอยู่
บ้านเลขที่ก็ 160 นะครับพี่น้องนะครับ แม่หลุ่ยก็เลยว่ามัก 70 60 หมอรวยเลยเพิ่มให้เป็น 670 นะครับ
บอกเพิ่นโลดบ้านเลขที่บ่ได้ลงให้ 160
ก็ตามเลขเก่าแหละนะครับ แล้วก็เลขรองคือเพิ่นมักเลขรถหมอรวยบ่เซาเป็นขึ้นลำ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 นะครับ ก็คือ 71 เป็นเลขรองนะครับ งวดนี้ก็ลองติดตามนะครับ ฝันหน่อยๆ ตัวของแม่หลุ่ยในงวดนี้ ให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวยกันสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ให้โชคให้หมานด้วยเนาะ เลขหน่อยๆ ตัวปานนี้แม่ว่ามันซื้อง่ายเด้เนี่ย 70 60
เฮาก็บ่อยากได้หลายตัว เฮาก็
เออ
เดี๋ยวมื้อแลงสิเสี่ยงใหม่อยู่
เออ เออ
อันเสี่ยงใหม่ขอเพิ่นว่าให้บอกเป็นตัวเด้อเพิ่นน่ะซ้ำเพิ่นบอกเป็นตัว
เนาะ
ตัวไปทวนเนาะ
เนาะ แม่น
เพิ่นดึงไปเฮียนแหม อันแม่ปอนเลยว่า มึงก็น่าสิซื้อ 61 กับ 77 อายุเพิ่นแล้วก็แล้ว
แต่ว่า
เอ้า ผู้ลางคนสนใจถืกเด้
เออ แม่น
ไปบ้านสังมีเนาะ ไปหายายนี่ ยายนี่เกี่ยวกับบอกหมู่เจ้าซื้อเลขนำข่อยนี่เป็นตัวใดยาย 60 ตัวเดียว เพิ่นไปซื้อ 60 50 ได้เต็มอีกบ้านเพิ่น
เขาเจ้าซื้อเป็นเนาะ
50
อ้าว สำหรับพี่น้อง ก็ลองฟังดีๆ ลองวิเคราะห์ใส่กัน ตีความฝันใส่กันเนาะแม่หนุ่ยเนาะ โชคๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ